รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอาจารย์ประกาย ณ สงขลาครับเช่นเคยครับรายการพระเครื่องมรดกณสยามทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับวันนี้ครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆจะหยิบยกนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งแน่นอนครับในสัปดาห์นี้เช่นเคยครับเราก็ยังพูดถึงเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังและให้เกิดอิทธิฤทธิ์มากมายทีเดียวตามความเชื่อและประสบการณ์ต่างๆพิธีนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่และเป็นพิธีที่จัดเตรียมไว้อย่างถูกต้องนะครับอยากให้ทุกคนได้ เรียนรู้และทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับวันนี้ครับเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์เอกนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกมหามงคลทำหน้าที่เหมือนเคย
ครับ
นะครับผม
ก็อาจารย์เอกมหามงคลโดยปกติแล้วนะครับถ้าทุกท่านจะเห็นเทปที่อาจารย์ประกายจะออกในในสถานที่ต่างๆในช่องต่างๆก็ดีนะครับก็จะมีอาจารย์เอกเป็นผู้ประกอบพิธี
ครับ ครับผม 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 ครับ
ซึ่งท่านจะเป็นพราหมณ์สายพระเวท
ครับ
นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสำนักฝั่งเหนือ
ครับผม
ฝั่งภาคกลางหรือฝั่งภาคใต้นะครับก็จะรู้จักท่านดีเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม
ครับผม ครับ
เป็นผู้มีฤทธิ์ก่อนคนอื่นนะครับต้องมีฤทธิ์
ครับ
เพราะมีฤทธิ์ก่อนคนอื่นคนอื่นจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่อาจารย์เอกถือไมค์เป็นการกำกับพิธี
ด้วยแล้วแล้วเราก็แก่เก่า
นะครับ
เราก็แก่กว่าเขา <chuckles>
อ่าแต่ในวัดบ้านด่านครั้งนี้ครับก็จะเป็นครั้งหนึ่งมีความสำคัญมากทีเดียวนะครับที่ได้เข้าไปประกอบพิธี
ครับ ครับ ครับผม
ทำพิธีบวงสรวงทำพิธีสักการะทำพิธีปลุกเสกและทำพิธีดูแลขั้นตอนลำดับต่างๆนะครับของวัดบ้านด่าน
ครับ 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 ครับท่านอาจารย์ครับ ก็ต้องบอกความในใจนิดหนึ่งก่อน มันมีความในใจ
ครับ
ความหลังเลยนะครับ
ครับ
ตั้งนับตั้งแต่ สี่ ขวบ
อ่า
อาจารย์เชื่อไหมในสมัยตอนเด็กๆ ก่อนที่ผมจะได้ไปยืนบวงสรวงเมื่อพิธีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตรงจุดนั้นเนี่ยผมเคยเป็นเด็กที่ไปยืนเกาะขาท้าวเวสสุวรรณที่ล้อมโบสถ์อะ ที่ยืนอยู่สี่ผมไปเกาะแล้วถ่ายรูป
ครับ
มีรูปเป็นหลักฐานด้วยนะฮะ
ตอนนั้นนะครับ
จ้ะ
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ การปลุกเสกองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยเฉพาะในภาคเหนือ
ครับ
ต้องขาดไม่ได้ครับเขาเรียกว่า
ครับ ขึ้นเท้าทั้งสี่นะครับผม
ต้องไหว้เท้าทั้งสี่นะครับ
ฤาษีทั้งหกหรือทั้งห้าจำไม่ได้ละ
ซึ่ง เสาสตวง
อ่า
จริงๆเขาเรียกห้าก็ได้เรียกหกก็ได้
อ่า ถูกทั้งถูกทั้งหมดนะ
นะครับเพราะเหตุผลก็คือสี่ทิศและข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่งก็เป็นถ้านับข้างบนอย่างเดียวก็ห้า
ครับผม ครับ
ถ้านับข้างล่างด้วยพระแม่ธรณีก็หก
ก็ต้องหกอ่า
นะครับ แต่เสาต้องบอกว่า ที่เป็นการไหว้ครั้งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็ปีนี้อีกเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ที่อาจารย์เอกต้องเป็นอาจารย์เอกเท่านั้นนะครับที่ไปต้องประกอบพิธีนี้
ครับ ครับ
นะครับที่อำเภอแม่ริม
ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่วัดพระนอนขอนตาลครับเป็นเสาเท้าทั้งสี่
ครับ ครับ
นะครับหรือเรียกว่าเสาสตวงเนี่ยนะครับ
ครับผม
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
และยิ่งใหญ่มากๆครับเสาสตวงท่านผู้ชมไม่เคยเห็นที่ยิ่งใหญ่ที่ไหนเท่ากับที่นี่
ครับ
และครั้งนี้ครับอาจารย์ก็โดยปกติต้องบอกว่าอาจารย์เอกมหามงคลเนี่ยท่านก็มีองค์ท้าวเวสติดตัวในหลายรุ่น
ครับ
นะครับเยอะแยะมากมายไปไหนเนี่ยคือสะพายเหมือนนักเรียนสะพายกระเป๋านะ
ก็ตกน้ำไม่ไหลฮะ จมอยู่ตรงนั้นนะ
ครับจมอยู่นั้น ก็จะมีเรื่องวัตถุมงคลโดยเฉพาะองค์ท้าวเวสเดินทางไปทุกที่ทุกครั้งที่ประกอบพิธีบวงสรวง
ครับ ครับ
ไม่ว่าพิธีจะเล็กหรือใหญ่ใหญ่สักแค่ไหน
ครับ
ใหญ่เท่าไหร่ก็ตามนะครับซึ่งต้องบอกว่าการทำพิธีองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ครั้งในปีหกห้านะครับใหญ่ที่สุดแน่ๆในปีหกห้า
ครับ ครับ ครับ
ที่ภาคเหนือที่ผ่านมา
ครับ
อันนั้นคือเสาเท้าทั้งสี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ก็ต้องมีอาจารย์เอกนี่แหละทำพิธี
ครับก็ร่วมกับอาจารย์ประกายมาทุกงานนะครับก็ทีนี้สำหรับวัดบ้านด่านเราก็เสร็จจากเชียงใหม่ไง
ครับ
แล้วต่อลงมา
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็มาทำพิธีบวงสรวง
อ่า
ทีนี้จากเด็กน้อยที่ยืนหน้าโบสถ์ถ่ายรูป ต้องกลายมาเป็นผู้ทำพิธีนะครับผม
นะ
ก็ต้องยืนแล้วก็ว่าองค์การบวงสรวง
ครับ
นะครับ ในพิธีนั้นปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในพิธีนั้นด้วยคือตำนานของวัดบ้านด่านอาจารย์มีเรื่องราวของสีผึ้งหรือนวดนะครับ
คือต้องบอกว่าสีผึ้งวัดบ้านด่านเนี่ยถ้าใครรู้จริง
ครับ
นะโดยเฉพาะเซียนพระทั่วฟ้าเมืองไทยทุกภาคถ้ารู้จริง
ครับ ครับ
จะต้องยอมรับสีผึ้งวัดบ้านด่าน
คือถ้าแท้ๆเนี่ยยอมจ่ายกันเป็นพันเป็นหมื่น เพื่อให้ได้สีผึ้งแท้ๆมาพกติดตัว
อาจารย์เคยได้ยินสีผึ้งเขียวไหม
น่ะเหมือนกัน อันนั้นเม็ดเล็กๆ
นะครับ
อันนั้นเกี้ยวสาวนะครับผม
อ่า ทำไมมันเขียวเพราะมันอยู่ในระดับทองเหลือง
ครับ
มันก็เลยเขียว
มันอยู่ในขันทองเหลืองเลยอาจารย์นะครับผม
อ่าและและขันทองเหลืองมันไม่แท้ด้วยตอนนั้นนะครับเขาเรียกว่ามันเหมือนกับมีสารผสมอ่ะ
นะฮะ อ่ามันทองเหลืองมันเป็นของผสม
มีสารตะกั่ว
มันเป็นของผสม
อ่ามันก็เลยทำให้สีเขียวเกิดแพงเป็นปาฏิหาริย์เรื่องราคาทำไมปาฏิหาริย์เรื่องราคาเพราะไปใช้แล้วได้
ครับ ได้ผลได้ผลครับ
ผล นะครับ
สำหรับนวดก็เช่นกัน มันมีตำนานเล่าว่าตั้งแต่สมัยก่อนนายกุลา นายกุลาคือคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับ ครับ
เอาทาที่เขาสองข้าง แล้วเอาปืนยิง ยิงไม่ออก
นั่นคือการทดสอบสมัยก่อนนะฮะแต่แต่
ครับแต่แต่ แต่เรื่องของนวดเนี่ยที่มันเด็ดคือตรงไหนรู้ไหมครับอาจารย์ ปลุกเสกได้พระคาถาร้อยแปดจบ
คือมันมันไม่ใช่หายอย่างเดียวไงมันรักษาด้วย
ปลุกเสกได้พระคาถาร้อยแปดจบ แล้วหนึ่งพันคาบ มันก็เท่ากับหนึ่งหมื่นกับแปดพันจบใช่ไหมอาจารย์
ประมาณนั้นนะครับเยอะมากเยอะมากต้องบอกงี้
ก็คือนั่งสวดตั้งแต่ตอนเย็นน่ะไปจบเอาเช้า
แต่ตอนที่อาจารย์ไปทำที่ภาคใต้อีก
ครับ
นะครับที่ที่อำเภอร่อนพิบูล
ครับ
อันนั้นก็ก็สวดกัน
ก็คืออันนั้นเข็ด
กันเยอะเหมือนกัน
ก็คือตอนนั้นสวดเยอะ แต่ว่าทีนี้พอมันเข้าตำราเรื่องนวด แต่เห็นทีจะสำเร็จได้ยาก ฉะนั้นของเก่าของวัดดีมาก
ครับ ครับ
ฉะนั้นในพิธีวันนี้นะครับ ทางวัดเขาก็เลยได้ทำนวดแต่ตลับเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตลับเล็กๆเนี่ยนะครับ ออกมาด้วย นะครับมอบให้คนที่ไปที่วัด นะครับแล้วทีนี้เป็นยังไงรู้ไหมฮะตลับเนี้ยแม่ผมฝันเห็นอาจารย์
แต่ไอ้เขียวเขียวนี่ไม่ได้เขียวเพราะความเพราะความใส่ในโลหะนะฮะแต่เขียวนี่เขียวด้วย
อันนี้เข้มสีเข้ม
เนื้อว่าน
นะครับผม
เคี่ยวนะครับกลั่นคั้นออกมานะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
หาหาไม่ได้แล้ว
คือแม่ผมมาฝันเห็นว่าหลวงพ่อในฝันเนี่ย อ่าส่งของให้แม่คือผ้ายันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เป็นดอกพิกุลแม่บอกเป็นดอกๆเงี้ยแล้วข้างในแฉะๆก็ชัดเจนเลยมันคืนนี้
ครับ
และที่สำคัญพอแม่เงยหน้าขึ้นไปหาหลวงพ่อเอียเนี่ย หลวงพ่อเอียเนี่ยตาเป็นสีทองคือต้องต้องเรียนท่านผู้ชมผมว่าคุณแม่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน
ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยปีศูนย์สอง
ฮะ
นะอยู่ที่วัดนานมากจนออกมามีผมนี่แหละประมาณปีหนึ่งห้าหนึ่งหกถึงได้ออกจากวัดแล้วทีนี้เนี่ยในการที่หลวงคุณแม่ฝันเห็นหลวงพ่อเอียเนี่ยไม่ได้บ่อย
ครับ ฮะ
ครั้งที่หนึ่งที่ฝันนั่นคือหลวงพ่อเอียมรณภาพปีสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งต่อสองสองอ่ะ
ครับครับ ครับ
พอท่านมรณภาพคุณแม่ไม่รู้เพราะแม่ไปอยู่ชัยภูมิแล้ว หลวงพ่อมาเข้าฝันมาตาม
ครับ
บอกว่าเออให้ไปวัดแม่ก็ไม่รู้เออหลวงพ่อตามทำไมแต่หลวงพ่อบอกไปที่เนี่ยพอหลวงพ่อพนมมือมาในในฝันแม่นะ มีสายสิญจน์พันข้อมือยาวเลยบอกไปเอาออกที่มันยาวย้วยย้ายย้วยย้ายหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะไปไหนก็ไม่สะดวก นะแล้วคุณแม่ก็เลยไปวัดก็ปรากฏเขามัดตาสังหลวงพ่อจริงๆเนี่ยปกติพระเถระเขาจะไม่มัดกันนะอ่าเขาจะไม่มัดกันเขาก็มัดตาสังหลวงพ่อจริงๆทีนี้เนี่ยฝันครั้งที่สองเนี่ยคราวนั้นเนี่ยประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอยู่โรงพยาบาลจุฬาแต่ผมเป็นคนนิมนต์เอง
เขาไม่มัดครับครับ ครับ
นิมนต์หลวงพ่อเอียว่าเป็นศิษย์อาจารย์กันนิมนต์เข้าฝันแม่หน่อยเพราะคุณแม่เนี่ยนะครับตอนนั้นผ่าตัดมดลูกแล้วแผลยาวเลย ทีนี้ไม่รู้แกฝันร้ายหรือไงแกกระตุกอย่างเงี้ยแรงๆผมก็กลัวว่าเออแกขยับหนีอะไรก็ไม่รู้แรงๆ
กลัวแผลไม่อักเสบ
กลัวแผลจะปริ ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อมาเชื่อไหมสิ้นคำนิมนต์ผมพนมมือออกนอกหน้าต่าง แม่นิ่งสนิทเลย แต่สำคัญคือพอเช้ามาแม่ตื่นมาสดใสก็เรียกผมชื่อชื่อผมนะอ่าว่าเออเมื่อคืนหลวงพ่อ มาเข้าฝัน บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายหลวงพ่อยุ่งมากหลวงพ่อไปนะ นั่นคือครั้งที่สองแล้วเนี่ยครั้งที่สามที่แม่ฝัน ก็ปีหกห้าจากสามห้าถึงหกห้ากี่ปี
ครับ
นะครับผม
แต่ต้องบอกว่าศิษยานุศิษย์สายหลวงพ่อเอียเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเหรียญหลวงพ่อเอียหรือวัตถุมงคลหลวงพ่อเอียแม้แต่แม้แต่เครื่องอะไรต่างๆที่หลวงพ่อเอียทำแล้วก็รุ่นใหม่ๆที่หลายๆคนที่กำลังได้ได้ได้ดูแลให้กับวัดได้ทำขึ้นมาให้กับวัดนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
จริงๆมีคนบูชาเนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากอาจารย์
ครับ
ส่วนตัวนะครับ เคยได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อเอียมาตลอด
ครับ
แต่ไม่เคยได้ต้องบอกไม่เคยได้วัตถุมงคล
ครับ
นะครับไม่เคยมีวัตถุมงคลเป็นของส่วนตัวของหลวงพ่อเอีย
ครับครับ
นะครับเพราะว่าไอ้รุ่นเราก็อยากได้รุ่นเก่าๆนะ
ครับ
คนให้รุ่นใหม่ก็ไม่เอา
ครับ
พอจะเอามันก็หมดละ
ครับ
อ่ะอย่างเนี้ยก็ต้องบอกคุณรัชตะก็เคยให้ไว้
ครับ
นะครับเป็นของหลวงพ่อเอีย
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับเก็บไว้ปั๊บแป๊บเดียวกลับมาหาย นะฮะศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับผม
นะครับก็ ลูกเอาไปไว้เลยไปไปหันไปดูทีขึ้นคอไปละ
ครับ
คือต้องบอกว่า ศักดิ์ด้วยด้วยด้วยคนพูดกล่าวถึงนะศักดินามท่านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเกี่ยวกับหลวงพ่อเอีย
ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วจะได้สีผึ้งหลวงพ่อเอียไป
คืออย่างนี้ครับสีผึ้งเนี่ยนะครับก็ต้องไปตามหากันเอาเองซึ่งเนื่องจากว่า
ไม่ได้ไปดูได้ได้ได้หลวงได้ได้ดูสีผึ้งหลวงพ่อเอียเป็นเป็นมงคลครับ
คือผมผมก็ อ่าก็ได้ได้เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็สำหรับรุ่นเก่านะครับก็ดูนิดนึงหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สีก็จะดำสนิทนะฮะตลับก็ตามมีฮะสมัยก่อนมียาหม่องนะฮะ
สมัยก่อนฮะตลับนี้ก็แสนหนึ่งไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าเขาไม่ขาย
อ๋ออย่าอย่าอย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้นนะอย่าไปพูดอย่างนั้นก็คือแล้วแต่ตลับเท่าที่มีทีนี้มันมีตลับนี้ที่ใช้ลงหนังสือคือทั่วประเทศเห็นตลับนี้จะจำได้เลยเพราะมันมีตะกรุดทองคำที่ผมตามตามตลับนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเห็นชิ้นทองเล็กๆไหมฮะข้างๆนี่เป็นชิ้นทองก็ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ชิ้นทองเล็กๆนะฮะที่ฝังอยู่
อ๋อแต่ก่อนฝังไว้เลยอย่างนี้
มันเป็นทองทวารวดีเขตนั้นนะมันจะมีทองชิ้นเล็กๆที่แบบขึ้นแบบบางสะพานอะแต่นั้นเป็นทองโบราณคือใครได้ไว้โดยมากอยู่บ้านไม่ได้หรอก
อืม
เอาไว้บ้านไม่ได้เขาเลยเอาไปให้หลวงพ่อเอียเสกก็เลยใส่ตลับนวดกลับมาถึงตามตลับนี้
อืมครับ
แล้วทีนี้ตะกรุดทองคำไม่รู้มันมีมาเมื่อไหร่ แต่ตอนแรกที่รู้อ่ะมีชิ้นทองคำอยู่
ก็ก็ไม่สามารถเปรียบเปรยกับเรื่องราคาได้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าของดีเนี่ย
นะครับผม ครับ
ทุกคนอาจจะมีแต่ไม่ได้รักษา
ครับ
นะครับหลายๆคนเนี่ยก็เคยเคยตอนที่หลวงพ่อเอียท่านเคยทำไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ก็ให้สมัยท่านอยู่นะครับผม
นะครับท่านเคยทำก็เคยแจก
ครับ
ทุกคนก็เห็นคุณค่าแหละตอนได้รับแต่ไปเก็บไว้จนลืม
อาจารย์บางทีก็นาน
ลืมเพราะสมัยก่อนไม่มีไม่มีตัวหนังสือว่าอะไรเป็นอะไรของใครที่ไหน
แล้วเราก็ห้อยแค่องค์เดียวอาจารย์โดยหลักการนะครับแล้วหลวงพ่อให้บางทีให้สองให้สาม
ฮะ แต่ว่ายุคนี้ปัจจุบันนี้ก็หาได้ยากแต่ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆครับก็จะมีการสร้าง
ครับ
นะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับ
มะขนทนก็มีเหรียญบูเสมาบูชาครูมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อ่าเหรียญ รุ่นเสมาบูชาครูขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่
ครับ ก็เหรียญเสมาบูชาครูตอนนี้เขาก็หากันแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเชลชวนชิมในงานนี้อาจารย์
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณกดด้วยเนื้อว่านหรือนวด
อันนี้เนี่ยใครไม่ค่อยทำนะครับโดยเฉพาะพิมพ์นี้ต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ครับผม คือสูตรของวัดบันดาลเนี่ยเขาจะเป็นสูตรเนื้อเนี้ยนี่เป็นสูตรโบราณไล่ควายองค์ละเป็นแสนหลายๆแสนสูตรนี้นะครับ
ครับ แล้วด้านหลังก็มีฝัง
มีฝังแร่วิเศษมีกดโค้ดนะฮะ
เห็นไหมฮะมีแร่ก็เรียก มีแร่ต่างๆนะครับที่จะฝังไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ก็คือกดด้วยนวดอาจารย์
อันนี้ก็ฝากเพื่อที่จะทางวัดก็กำลังบูรณะนะครับบูรณะ
นะ ครับก็ก็ไม่ต้องห่วงครับปัจจุบันวันที่เรานั่งคุยกันคงหมดแล้วเพราะมีแค่สามร้อยกว่าองค์กดด้วยมวลสารของวัดแค่สามร้อยกว่าองค์
ครับเพราะรายได้ที่วัดทำเนี่ยไม่ใช่วัดทำ กับคณะกรรมการประชุมกัน
ครับผม
เพื่อสร้าง เคหสถานนะครับเอาไปสร้างอุปกรณ์
ครับก็ เสนาสนะต่างๆนะครับผม
เสนาสนะต่างๆในวัดนะครับแต่ว่าก็หมดแล้วแค่หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ชม
ครับ จะมีเทศกาลหนึ่งสำคัญของวัดบ้านด่านทุกปีเลยอาจารย์
ครับ ไหว้ครู
วันที่สิบสอง
ครับ
นะครับธรรมเนียมของวัดบ้านด่านจะไหว้ครูแบบ วัดปักคลองมะขามเฒ่าคือตามตำราหลวงปู่ศุขนะครับผม
ก็อาจารย์ก็ต้องไป อาจารย์ก็ต้องไป
ครับตั้งแต่สิบสองตอนเย็นจะมีการตั้งเครื่องบูชาครู
ครับ
โอ้มากมายหัวหมูเป็นร้อยๆอาจารย์
สิบสองเมษายนนี้
ฮะเย็นนะฮะเย็นนะฮะเริ่มตั้งตั้งแต่เย็นนะครับแล้วก็ทำพิธีไปตอนกลางคืนแล้วเช้านู่นแหละถึงฉลองเลี้ยงครูส่งครูเช้าวันที่สิบสามถึงจะออกจากพิธีกรรม
นะครับ ครับตอนเย็น ครับ วันนั้นจะมีอาจารย์เอกนะครับที่จะไปเป็นพนักงาน
ครับผม ก็ไปช่วยกันคือเราในในในกรณีของการไหว้ครูนะศิษย์ทุกคนต้องช่วยกันไม่มีใครที่จะมาเป็นประธานไม่มีไม่มีอะไรทุกคนคือศิษย์ไปในฐานะศิษย์นะครับ
ไปเป็นพนักงานทำอยู่ที่นั่น นะครับ ครับ ครับ แต่ว่าอาจารย์ประกายก็จะอยู่ครับก็จะไปไปถ่ายทำกันในวันนั้นด้วยนะครับ
จะไปถ่ายทำพิธีกรรมอาจารย์จะได้เห็นสิ่งที่ Amazing
ตั้งแต่พิธีกรรมตั้งแต่ต้น
นะฮะ
ยันจบและจะเอามาฝากท่านผู้ชมได้รู้ว่าหลักการพิธีกรรมจริงๆถูกต้องเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับก่อนที่เราเองเวลาไปงานไหนก็ตามบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ครับ
นะครับว่าไปเนี่ยไปร่วมงานไปทำอะไร
ครับ
ไปนั่งยกมือไหว้ตอนเขาทำพิธีแล้วก็กลับบ้านเลยได้อะไร
พิธีวัดบ้านด่านมีอะไรมากกว่านั้น
นะครับ ใช่
นะครับ
เพราะมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดต่อๆกันมา
ครับ
หลักการทำแบบโบราณทุกคนที่ทำในพิธีกรรมนั้นๆจะได้อะไรกลับไปตามขั้นตอนในพิธีการต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะบางช่วงบางโอกาสนะฮะก็จะ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงการสร้างเนี่ยการสร้างเหรียญสร้างองค์เทพนะครับ เดี๋ยวเราจะมีด็อกเตอร์ชำนาญนะครับ
ครับผม
ก็ท่านก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับท่านที่สร้างพระใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลายหลายสถานที่อยู่มาแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า
ครับ
หลักการมันเป็นยังไงแท้จริงแล้วเนี่ยอย่างเนื้อว่านต่างๆเนี่ย
ครับ
จะโรงงานใหญ่สักขนาดไหนเนี่ยอย่างเนื้อว่านแบบนี้กับเนื้อว่านที่ปั๊มเครื่องเนี่ยมันต่างกันอะไร
ครับผมครับ
เห็นไหมปั๊มเครื่องเนี่ยมันไม่ต้องใช้จิต
ครับ
มันไม่ต้องใช้จิตปั๊ม
ครับ
มันปั๊มได้เลยฮะ
ครับผม
นะครับมันก็จะเป็นเนื้อมวลสารเนี่ยที่เขาผสมยังไงก็แล้วแต่อาจจะศักดิ์สิทธิ์สักแค่ไหนก็ตามก็ปั๊มออกมาเป็นเหรียญ
ครับ ครับ ครับ
แต่การปั๊มมือเนี่ยอย่างวัตถุมงคลแบบนี้ปั๊มมือเนี่ย ในขณะที่ปั๊มนี่ต้องอธิษฐานจิต
ครับผม
กดก็ต้องว่าพระคาถา
ครับ
นะครับแกะก็ต้องว่าพระคาถาอันเนี้ยก็ก็มีความเข้มขลังที่มีความต่างกันเราจะเห็นได้ว่าทำไมไม่ทำเขาที่อื่นทำเป็นหมื่นองค์นะ
ครับ ครับผม
นี่ทำสามร้อย นะ
คือมวลสารโบราณสมัยหลวงพ่อเอียก็คงจะไม่ได้เยอะฮะ
นะครับหนึ่งมวลสารก็หาได้น้อยหาได้ยากมีน้อย
ครับผม ครับ
นะครับ ทีนี้ไอ้มีน้อยแต่บางที่อย่างนี้อาจารย์เวลาเขาสร้างเนี่ย
ครับ
มีมวลสารอยู่แค่กำปั้น แต่สามารถทำได้เป็นล้านองค์
อันนั้นเขาเรียกสนธินั่นเป็นวิชาความรู้ของเขาแต่วัดหลวงพ่อเอียนั่นเขาบ้านๆคือเขามีเท่าไหร่ทำเท่านั้นผสมคือพูดง่ายๆแกงให้มันอร่อยมีเท่าไหร่ใส่หมด
นะครับ อ่า แต่ครั้งนี้เนี่ย
ฮะ
หมดคือหมดอะที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่บอกให้มีให้บูชานะครับแค่จะบอกว่าถึงแรงศรัทธา
ฮะ ครับผม ครับ
แล้วก็ในวันที่สิบสองเมษา
ครับ
อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับอยากจะไปให้ทุกท่านได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งในการเรียนรู้การทำพิธีกรรมทำแบบไหน
ครับผม
สองการเข้าอยู่ในพิธีกรรมแล้วคุณจะได้อะไร
ครับ
สามเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในพิธีกรรมแล้วคุณควรระลึกถึงนึกถึงยังไง
ครับ
และกลับมาจะได้มีความโชคดีแค่ไหนนี่คือเป็นสิ่งสำคัญครับในวันนั้นก็จะมีพิธีกรรมมากมายด้วยกันเดี๋ยวจะนำมาเสนออยู่เป็น
ครับ
ทุกครั้งนะครับเป็นช่วงๆแต่
เป็น ช่วงๆนะครับนะครับ
สิบสองเมษายนนี้ครับที่จะมีพิธีที่ใหญ่ แล้วก็เป็นพิธีใหญ่ในขนบประเพณีโบราณนะครับต้องบอกพิธีใหญ่มีหลายแบบ
ครับ ครับ ครับ
บางคนพิธีใหญ่เนี่ยเป็นการแสดง
คือในส่วนของเรื่องพิธีกรรมเนี่ยนะครับก็เป็นการดำเนินตามลำดับแต่เรื่องของวิชาการ
ครับ ครับ
ใครเรียนอะไรมาไปในวันนั้นต้องเจริญพระคาถาต้องทำอย่างผมเนี่ย
ครับ ต้องทำ ครับ
สืบทอดและวิชาการหุงนวดอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็วิชาที่เด็ดที่สุดเทียบเท่ากับวิชาของวัดตากล้องวัดตากล้องเขามีโปร่งฟ้าคือพูดง่ายๆใครได้ลงวิชานี้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทำอะไรรุ่งเรืองโปร่งสบาย
ครับ ฮะ
วัดบ้านด่านมีสว่างแปดทิศ
ครับ
ผมสืบทอดโดยตรง โดยครูของผมซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชุมชัยคีรีรุ่นโตเลยนะฮะคือแปดสิบกว่าเกือบเก้าสิบที่ยังเหลืออยู่นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอียด้วย
อืม
ท่านท่องพระคาถาด้วยปากเปล่าผมไปถึงวันแรกตกใจเลย ไม่ต้องถามเรื่องตำราแล้วถ้าเจอครูบาอาจารย์ขนาดนี้ต้องเรียนตรงนั้น
ครับ
นะครับผมก็ได้รับการถ่ายทอดจนท่องได้จนนำไปใช้ นะครับวิชาสว่างแปดทิศนี่มันก็อัศจรรย์นะอาจารย์ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออคล่องตัวขึ้นทำอะไรที่มันหนักๆแล้วเบาตัวขึ้น
คือมันเป็นวิชาพระคาถาที่ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปทิศหนึ่งทิศใดแห่งหนตำบลใด
นะ ครับผม ครับ ครับ
หนึ่งแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าเหาะเหินเดินอากาศนะครับ
ครับ ครับ
มันมันไปแล้วสบายแล้วไปได้ถึงเร็วรถไม่ติดด้วยนะ
จริงแล้ววันนี้เกือบมาไม่ทันก็ยังรอดนะฮะแล้ว
นะ ครับเพราะว่าตอนโทรไปเนี่ยผมเนี่ยถึงสถานที่นี้ตั้งแต่เก้าโมง
ครับผม
นะครับแล้วก็โทรไปหาอาจารย์เอกเนี่ย
ฮะ
อาจารย์บอกเพิ่งเสด็จตื่นนะ
ไม่ใช่ฮะยังไม่ขยับเพราะเนื่องจากกำลังรื้อสมบัติออกมาให้ดูนะฮะ
ก็เพิ่ง เสด็จตื่นนะครับ
แล้วทีนี้ในส่วนของวิชาสว่างแปดทิศเนี่ยมาสังเกตดูแล้วผมมองว่าเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้
ครับ
ทำอะไรรุ่ล่วงทำอะไรสำเร็จคือคนเรานะความสำเร็จแต่ละคนมันอยู่ที่บุญแต่ถ้าไม่สำเร็จแต่เรื่องมันเกิด
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของวิชานี้คือให้ทุกคนทำอะไรสำเร็จนะครับอยู่ดีมีสุขรวยรุ่ง และผมได้ทดสอบกับ คนที่นับถือกันที่ช่วยกันโดยไม่ได้บอกนะว่าทำอะไรให้เขาแต่เจริญพระคาถาเนี่ยแล้วทำวิชานี้ให้เขาไปและในพิธีวัดบันดาลในเมื่อผมเรียนนะครับท่านที่อยู่ในวงขอบของสายสิญจน์ทั้งหมด
ครับ ครับ
ก็จะได้รับอานุภาพของพระคาถาเนี่ยผมต้องไปเจริญ อย่างน้อยๆก็ต้องร้อยแปดจบอย่างมากๆก็ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะพอทำไหว
อืมครับ ต้องต้องต้องทำให้ได้ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านได้ร่วมงาน
นะครับผม ครับผม ครับ
ก็จะได้อะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต
ครับ
แล้วก็ เขาบอกเวลาไปงานเนี่ยนะครับเดี๋ยวบอกเกริ่นไปเลยได้เตรียมนะครับ
ครับ ครับ
อะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจอะไรที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ขอจากเทพเทวาเทวดาที่เราเข้าไป ร่วมพิธีกรรมให้คุณเขียนเลยความทุกข์ในใจเขียนทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะได้เนี่ยเขียนไว้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาจะมีเราก็เอากระดาษเนี่ยเวลาเราไหว้อธิษฐานเสร็จให้เอากระดาษเสียบที่บายสีครับ
ครับ
ที่เขาบอกให้คุณจุดเวลาจุดธูปให้ไปปักเนี่ย
ครับ
ไปปักในเครื่องเซ่นไหว้เนี่ย
ครับ
ให้บอกถึงความในใจทุกหนึ่งทุกใดทุกเรื่องอะไร
ครับ
ปักให้รับทราบด้วย
ครับ
นะครับแล้วขอให้ได้สิ่งดีๆด้วย
ครับ
ในขณะที่เรากำลังถวายเครื่องบวงสรวงเครื่อง ต่างๆที่อยู่ในบนโต๊ะพิธีแต่มันระลึกไม่ทันไงเพราะแค่แย่งปักวัวธูปจะจ่อแล้ว
ครับ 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 ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเขียนกระดาษแล้วไปเสียบเลยครับ
ๆก็ จริง ๆ อาจารย์ผมมองอย่างงี้ครับ ไอ้ทุกข์โศกโรคภัยเนี่ยแยกใบหนึ่ง
อ่าครับ
เพราะอันนั้นมันต้องบังสุกุลตายไป
ครับ
แต่ว่าไอ้โชคลาภหรือความสำเร็จให้ขออีกใบหนึ่ง ฉะนั้นให้แยก
ให้แยกนะครับ
นะ แยกดีกว่า เพราะไม่งั้นปั๊บเดี๋ยวหลวงพ่อบังสุกุลทั้งคู่ไปหมดทั้งความสำเร็จที่ขอ
ไปหมด ทีนี้เราต้องเขียนไว้ครับท่านผู้ชมถ้าเราไม่เขียนเราจะไม่รู้เลยเหมือนคนไปทำบุญเนี่ยนะครับทำไมเนี่ยเวลาไปทำบุญในพิธีหลักๆต้องไปไหว้
นะฮะ ฮะ ครับ ครับ
พระเจ้าพิมพิสาร
ครับ
เห็นไหมเพราะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นเจ้าของเวรุวัน
ครับ
เวรุวันที่ยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือป่าไผ่เนี่ย
ครับ
ให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ได้ นั่งอธิษฐาน
นั่งอธิษฐานครับผม
นะครับ คือจะบอกว่าได้ตรัสรู้ไม่ได้เพราะไม่ได้ตรัสรู้ในที่นั้น
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
หลายความเชื่อบอกพระเจ้าพิมพิสารในที่สุดเกิดออกมาเป็นคือในในที่สุดต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับก็เป็นเศรษฐีหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นพระเจ้าพิมพิสาร
ครับ
อย่างเนี้ยในประเพณีหลักๆเนี่ยเวลาสวดพันยักษ์เขาทำไมจะต้องตั้งไหว้พระเจ้าพิมพิสาร
ครับ ครับผม
หรือแม้แต่ประเพณีเดือนสิบ
ครับ
หรือชาวอินโดนีเซีย
ครับ
ที่นับถือพุทธนะนับถือเทพนับถือพุทธนะ
ครับ ครับ
อย่างที่อาจารย์เอกบอกศิวพุทธเนี่ยที่นับถือเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมเขาต้องมีกระทง
ครับ
กระทงที่ตั้งไปตามหัวมุมต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาไหว้พระเจ้าพิมพิสารนะ
ครับ
เพราะเขาถือว่าเดินตามหลังพระเจ้าพิมพิสารเป็นทางหนทางเดียวเท่านั้นที่จะตรัสรู้
ครับ
หรือรู้แจ้งเห็นจริงเพราะพระเจ้าพิมพิสารในที่สุดท่านก็ได้ดูแลพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
นะครับท่านได้ตรัสรู้ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็จะมีกระทง
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเราเองไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณต้องมีกระทงนะครับ
ครับ
กระทงที่ระลึกถึงพระเจ้าพิมพิสารหรือระลึกถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับ
นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณปัจจุบันที่เรารู้จัก
ครับ
ลึกลงไปกว่านั้นที่มาที่ไปคือพระเจ้าพิมพิสาร
ครับ
เสด็จมาเกิดมาเป็น
ครับ จุติมาเป็น
จุติมานะครับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นก็คือมีความสำคัญนะครับ
อ่า ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทุกโศกโรคภัยไม่สบายใจเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีเรื่องมีราวมีปัญหาหา
ครับ
หาทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออก
ครับ
ก็ต้องจุดธูปขอ
ครับการจุดธูป
นะครับ
การบอกกล่าว มันเหมือนกับเราอะครับอาจารย์ จะทำอะไรตั้งแต่ต้น ถ้าบอกกล่าวกันไว้แต่ต้น
ครับ
นะครับ เวลาไปมีปัญหาเรารู้แล้ว เขาทำมาแต่ต้นอ่า
อ่ารู้แล้ว
ถึงเวลามีปัญหาแก้ได้ แต่บางคนทำไปลุยถั่วไป จนกระทั่งมีปัญหาไปตอนท้ายๆ มาบอก เอ้า เขาไม่ได้บอกเรา เราไม่รู้พอไม่รู้ก็ต้องมาเริ่มนั่งทวนกันอีกกว่าจะแก้ไขได้
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เพราะอะไรทำไมเป็นยังไง่นะครับ
อาครับฉะนั้นเรื่องการบอกกล่าวก่อนจะทำบอกซะก่อน ไปทำแล้วมีปัญหากลับมาแจ้ง
ครับ
นะครับ นี่คือการบนบอกบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นั่นคือความสำคัญสำคัญหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเหมือนกันอาจารย์
ครับ
เวลาเขาบอกอธิษฐานทำไมต้องอธิษฐานให้ตัวเองได้ยิน
ครับ
นะครับเขาบอกว่าถ้าอธิษฐานในใจเนี่ย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรับรู้ไม่ได้
ครับ
ต้องอธิษฐานเสียงให้ออกหูได้ยิน
ครับ ครับ
เทวดาได้ยินเทพได้ยินพรหมได้ยินนะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็สำคัญนะ
ครับ ก็ซึ่งนั่นแหละครับ ซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดสมมุติไม่พูดกลัวความ ความเป็นไปชาวบ้านเขาจะรู้ไปด้วย ก็เขียนแล้วกันนะฮะเขียน
เขียนนะครับ
จดหมายน้อย <laughs> นะฮะ
เพื่อจะได้บอกกล่าวและส่งสารไป
ส่งส่งสารไป
นะครับให้ได้รับรู้ว่าเป็นยังไงเพราะอะไร
นะครับแล้วผู้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเขาก็จะส่งสารจีนเขาก็มีเนี่ยอาจารย์เห็นไหมล่ะที่เขาเป็นกระดาษแล้วก็เผาส่ง
ครับ
จริงๆมันเป็นธรรมเนียมเดียวกัน
อันนั้นคือคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อแหละแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยู่ในเขาบอกศาสนาแห่งความเชื่อ
ครับ ครับ
นะครับเพราะความเชื่อเสร็จพอเราเชื่อเราก็ศรัทธา
ครับ
ศรัทธาเนี่ยบางคนเนี่ยงมงายไปเลย
ครับ
นะครับไอ้ความงมงายเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความเสียหายนะครับเราก็ต้องแยกแยะให้ถูกต้องบอกท่านผู้ชมว่าไม่ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงเนี่ยนะครับเราก็ยังที่เรายังต้องพูดถึงเรื่ององค์ท้าวเวสสุวรรณในสถานที่ต่างๆที่มีฤทธิ์มีประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
มีเรื่องราวต่างๆมากมายทีเดียวเพราะเหตุนี้แหละครับ
ครับ
นะในปีนี้ก็เป็นปีขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ
เอาเนี่ยผมนั่งคุยกับท่านอาจารย์เนี่ยได้ความรู้มากเลย เดี๋ยวผมจะนะ
ครับ
เดี๋ยวพอวัดไหนเขาจะสร้างหนึ่งต้องมีป่าไผ่ สองต้องมีต้นเล็บคุด
อ่าต้องมีครับ
แล้วมีท้าวเวสสุวรรณด้วย
นะอันนี้มีความสำคัญนะครับแล้วก็
สี่ทิศนะฮะสำคัญสำคัญ
ต้องบอกท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เรื่องราวรูปแบบดีๆนะครับเราก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับ
ฮะ ครับ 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 ครับผม
ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเป็นเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆมากมายทีเดียวนะครับในรายการ
ครับผม ครับ พระเครื่องมรดกสยาม
พระเครื่องมรดกณสยามนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมกับอาจารย์เอกมหามงคล
ณสยามนะครับผม ครับ ครับ ครับครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับรายการพระเครื่องมรดกสยามนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ